สวัสดีจ้าสาวอุดรพารวยสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเนาะจ้ะ พอกันคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้กะวันที่สิบห้าแล้วเนาะจ้ะวันที่สิบห้ากันยาหกหกแล้วเด้อจ้ะ เป็นจังไดเนาะจ้ะฝันดีกันบ่สาวอุดรลงไอ้ หวยลงเลขไปให้ก็หลายคลิปแล้วเนาะจ้ะ ไอ้ ซื้อแล้วฝันดีกันบ่จ้า ซื้อแล้วฝันดีกันบ่ ไอ้คลิปนี้สาวอุดรสิมาไอ้ อันให้ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะสาวอุดรก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดคือกันเนาะจ้ะคันรู้จักสาวอุดรรวยก่อนหมู่เนาะจ้ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเด้อไอ้ผู้ใดบ่มักก็ ผ่านเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักก็จังเบิ่งเด้อจ้ะคลิปเลขเนาะก็อย่าไอ้ ไอ้อย่าคอมเมนต์กันในทางบ่ดีเนาะจ้ะเนาะบ่มักก็เลื่อนเด้อจ้ะบ่มักก็เลื่อน ไอ้ เลื่อนไปเบิ่งแนวเจ้าของมักเนาะจ้ะอันตัวเลขแนวทางก็เอาไว้ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่น ไอ้มักซื้อหวยซื้อเบอร์ไอ้เบิ่งเนาะจ้ะคันเฮาบ่มักก็เลื่อนเนาะจ้ะเลื่อนเด้อจ้ะไปเบิ่งหนังฟังลำพุ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ อ้าจ้ะไอ้สาวดอนก็เว้าหยอกเด้อจ้ะเว้าหยอก ไอ้ ตัวเลขแนวทางคลิปนี้เนาะสาวดอนสิลงให้เป็นของปู่พิมายเด้อจ้ะ ของปู่พิมายเนาะเมื่อคืนไอ้ ปู่พิมายเพิ่นส่งมาให้ส่งไลน์มาให้เนาะจ้ะ เพิ่นจุดธูปไอ้คืนวันพระแม่จ้ะเพิ่นก็เลยส่งมาให้สาวดอนเนาะ ไอ้ที่แรกสาวดอนก็ว่าสิไอ้ขอคลิปเสียงเพิ่นพร้อมมีดอกอันยามมื้อเช้านี่ล่ะ พอดีสาวดอนไอ้ทักไลน์ไปเนาะบ่เห็นเพิ่น บ่เห็นเพิ่นทักกลับมาแม่จ้ะก็สงสัยเพิ่นจะติดธุระเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ธุระหลายเนาะ สาวดอนก็เลยสิบ่เอาคลิปเสียงเพิ่นดอกจ้ะ คันเพิ่นบ่ว่างเนาะไอ้สาวดอนก็เลยไอ้จะเป็นภาพที่เพิ่นส่งให้เมื่อคืนนี่ล่ะจ้ะ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะไอ้ ไอ้ คลิปไอ้คลิปเพิ่นส่งให้เมื่อคืนเนาะจ้ะเพิ่นให้ไอ้ตัวเลขแนวทางสาวดอนมาล่ะเด้เพิ่นส่งให้กลางคืนเลยแม่จ้ะ พอดีเพิ่นไอ้จุดได้เพิ่นก็ไอ้ไลน์มาให้สาวดอนแต่เมื่อคืนนี่เนาะ สาวดอนก็เลยว่าไอ้ที่แรกก็เลยว่าสิเอาเอาเสียงปู่พร้อมนะจะให้ปู่เว้าให้ฟังพร้อมเนาะ ก็พอดีไอ้ทักไลน์ไปปู่เพิ่นบ่ตอบเนาะ เพิ่นบ่ตอบไอ้สาวดอนก็เลยย้านเพิ่นไอ้เพิ่นติดธุระเนาะเพิ่นบ่ว่าง ก็เลยเอาเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาแล้วสาวดอนก็สิลงเป็นแต่ตัวเลขแนวทางให้เบิ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวสาวดอนสิเอาขึ้นให้พร้อมว่าปู่เพิ่น ได้มาตัวใดเนาะจ้ะ ไอ้ เมื่อคืนนี่เนาะจ้ะไอ้เมื่อคืนมันเป็นวันพระเนาะจ้ะเนาะวันศีลวันพระไอ้วันศีลวันพระไอ้ปู่ปู่พิมายเพิ่นก็เลยจุดไอ้จุดธูปขอไอ้ศาลไอ้ไข่เนาะจ้ะศาลไอ้ไข่แล้วก็ เออศาลกุมารไอ้ไข่ แล้วก็ไอ้ อันนี้ไอ้วัดไอ้ศาลปู่ปู่ปู่วิชัยเนาะจ้ะ ปู่วิชัยเนาะจ้ะ เดี๋ยวจ้ะสาวดอนสิให้เบิ่งไอ้เดี๋ยวสาวดอนสิขึ้นภาพปู่เพิ่นอันน่ะให้ทางหลังอันไว้ทางหลังพร้อมเนาะจ้ะนี่สาวดอนให้เบิ่งก่อนว่าปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้เมื่อคืนนี่เนาะ ที่ไอ้ปู่เพิ่นไปจุดเอ ปู่เพิ่นไปจุดธูปแล้วจ้ะ ไอ้เพิ่นไปจุดธูปกลางดึกเนาะ แล้วก็ไอ้ ปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัดให้พร้อมเนาะจ้ะมันส่งมาให้สาวดอนแต่เมื่อคืนนี่เนาะ ไอ้มันจะสิเป็นภาพปีนอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสาวดอนสิขึ้นไว้ให้รอท้ายๆเด้อจ้ะ ไอ้ที่เพิ่นไปจุดธูปกับอันแนวทางปู่เพิ่นตัดให้เนาะแต่ว่าไอ้สาวดอนสิเว้าให้ฟังก่อนเนาะจ้ะ ฟังสาวดอนเว้าก่อนเด้อจ้ะ ไอ้ ศาลกุมารไอ้ไข่เนาะจ้ะ ศาลกุมารไอ้ไข่ ศาลกุมารไอ้ไข่ได้ อันปู่เพิ่นจุดได้ หกเจ็ดสามเนาะจ้ะหกเจ็ดสามเด้อจ้ะ ได้ตัวเดียวเนาะจ้ะหกเจ็ดสาม ศาลกุมารไอ้ไข่ปู่เพิ่นจุดได้หกเจ็ดสามเด้อจ้ะหกเจ็ดสามเนาะ แล้วก็มาตัดปู่เพิ่นตัดอยู่ที่ไอ้ เจ็ดสามหกไอ้เจ็ดสามหกสามหกเจ็ดเด้อจ้ะกลับเอาน้ำให้เด้อจ้ะปูปูเพิ่นบ่ได้กลับให้เนาะเพิ่นก็สิว่ามันหลายหางเพิ่นก็เลยบ่กลับให้แม่จ้ะกลับน้ำเด้อจ้ะ เลขสามตัว ศาลกุมารไอ้ไข่นั่นจุดได้ หกเจ็ดสามเนาะจ้ะหกเจ็ดสามเด้อจ้ะ แล้วก็ไอ้ ปูเพิ่นมาตัดให้เนาะจ้ะได้เจ็ดเจ็ดสามหกสามหกเจ็ดเด้อจ้ะ อันนี้เป็นของศาลกุมารไอ้ไข่เนาะจ้ะ อยู่วัดปูมันจะมีสองศาลเนาะจ้ะมันจะมีสองศาลอีกศาลหนึ่งจะเป็นศาล ไอ ศาลปู่ ปู่วิชัยไหมจ้ะ ศาลปู่วิชัยเนาะจ้ะ ไอศาลปู่วิชัยนี่ปู่เพิ่นจุดได้ เจ็ดสี่สามเนาะจ้ะเจ็ดสี่สามเด้อจ้ะ เลขสามตัวเจ็ดสี่สาม มันนี่ปู่เพิ่นก็มาตัดเนาะจ้ะ เจ็ดสี่เจ็ดสามสี่สามเนาะจ้ะเจ็ดสี่ เจ็ดสามสี่สามเนาะจ้ะไอ้ก็กลับไว้น้ำเด้อจ้ะกลับไว้น้ำเนี่ยปู่เพิ่นบ่ได้กลับให้เนาะเพิ่นก็สิว่าย่านว่าหลายหางเนาะจ้ะย่าน เอฟ ซี ว่าหลายหางก็ให้กลับเอาเนาะจ้ะ ไอ้เมื่อคืนมันเป็นวันพระเนาะจ้ะ เมื่อคืนมันเป็นวันพระปู่เพิ่นไปจุดได้กลางดึกเพิ่นก็ไล่มาให้สาวดอนตั้งแต่ตอนเพิ่นจุดได้พุ่นเด้อจ้ะขอบคุณปู่เด้อจ้ะขอบขอบคุณแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณแนวทางไอ้ปู่พี่ไม้เนาะจ้ะไอ้เพิ่นไล่มาให้สาวอุดรเนาะ ไอ้พอดีสาวดอนบ่ทันนอนนะจ๊ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่ว่าสาวดอนบ่ทันนอนพอดีเพิ่นไลน์มา สาวดอนเห็นแต่เมื่อคืนนี่ล่ะก็เลย อั่นมาลงคลิปให้เนาะจ้ะเพราะว่ามันจ่อเลขก็สิออกแล้วเนาะ อย่าลืมเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของปู่พิมายเนาะ ไอ้ออกดีไอ้ เคยออกเนาะจ้ะเคยออกเพิ่นจุดนะมันเคยออกดีเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของศาลไอ้ไข่แล้วก็ไอ้ ศาลปู่ปู่วิชัยเนาะจ้ะ ไอ้ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะคันเฮามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะก็เป็นแค่แนวทางสาวดอนกับรู้จักคือกันเนาะไอ้ปู่เพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้าเฮามักกะจัดขัดกะผ่านไปก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะถ้ามันบ่ออกบ่หยังมากก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะเป็นแค่แนวทางเด้อคือจังสาวดอนเว้าให้ฟังนั่นล่ะ คันผู้ใดมักก็ฟังเนาะจ้ะคันผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะเลื่อนผ่านไปหาเบิ่งหนังฟังลำเนาะจ้ะเนาะไอ้โทรศัพท์ก็มีหลายอย่างให้เฮาเบิ่ง คันเฮา จ้ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทาง สาวดอนก็บ่รู้คือกัน ว่ามันสิออกตัวใดเนาะจ้ะคันบ่มักก็ผ่านเนาะจ้ะผ่านเด้อจ้ะผ่านผ่านไอ้ การคอมเมนต์การหยังกันเนาะจ้ะเนาะให้มันให้มันสุภาพนะจ้ะ ไอ้ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่เบิ่งเนาะจ้ะเฮาก็บ่เบิ่งสาวดอนก็บ่ได้ว่าเนาะจ้ะ ไอ้ สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะสาวดอนลงให้ไปงวดนี้สาวดอนก็ลงให้บ่หลายคลิปปานใดเด้อจ้ะสาวดอนบ่บ่ค่อยมีเวลาปานใดแม่จ้ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงให้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าสาวดอนสิลงให้เป็นสรุปหวยเนาะจ้ะเป็นสรุปหวยแต่ว่างวดนี้ผู้ใดถ่าศิริรัตน์คือสิบ่ได้เนาะจ้ะ สาวดอนหาศิริรัตน์บ่ได้แม่จ้ะงวดนี้ไอ้ บ่ได้แม่เดี๋ยวถ้าถ้าว่างๆตอนแรกอาจสาวดอนอาจสิไปเบิ่งอีกอยู่ดอกถ้าได้ไอ้แนวทางของศิริรัตน์สาวดอนสิลงให้มื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะก็สิทันอยู่ดอกไอ้เพราะว่ามันตอนเช้าก็สาวดอนก็อัพแป๊บเดียวแม่จ้ะมันก็เข้าแล้วห้านาที ไอ้สี่นาทีห้านาทีมันก็เข้าแล้วเนาะจ้ะมันเร็วกว่าเก่าอยู่แต่พัดไอ้สาวดอนติด Wi-Fi นี่มันอัพได้เร็วอยู่แม่จ้ะแต่เก่าถ้าสาวดอนอัพเทื่อนึงนี่มันสิไปเข้าไอ้ อัพคลิปนึงมันสิไปเข้าอยู่มื้ออื่นพุ่นเด้อจ้ะแต่ว่าแต่พัดอันติด Wi-Fi นี่เฮ็ด Wi-Fi ใหม่นี่เร็วอยู่จ้ะว่าแต่ไอ้ว่าแต่อัพมันก็บ่พอห้านาทีมันก็เข้าแล้วแม่จ้ะ ก็สิทันอยู่เนาะจ้ะถ้าไอ้ถ้าสาวดอนได้เด้จ้ะของศิริรัตน์เนาะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะไอ้ เพราะว่าไอ้ มื้ออื่นเนาะจ้ะมื้ออื่นมันก็หวยออกแล้วก็สิก็สิฮู้กันแล้วว่าไผสิเป็นหมู่ไผสิเป็นจ่าเนาะจ้ะเนาะตัวเลขแนวทางเด้อสาวดอนก็บ่รู้คือกัน ไอ้ปู่เพิ่นให้เพิ่นก็เป็นให้แค่แนวทางเนาะ เพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดก็ถ้ามันบ่ออกบ่หยังมากก็อย่าโทษเนาะจ้ะอย่าโทษกันเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเบิ่งกันม่วนๆเบิ่งกันแค่เป็นความบันเทิงเนาะจ้ะคือจังปู่เพิ่นเว้านั่นล่ะตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะเนาะไอ้ แต่ว่าไอ้สาวดอนก็ลงไว้ให้หลายคลิปอยู่เนาะจ้ะถ้าไอ้ ถ้าบ่อันบ่มักคลิปนี้ก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังเด้อจ้ะเข้าไปเบิ่งย้อนหลัง เลขงวดนี้ ไอ้ขอไอ้เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจ้ะคลิปหน้าสาวดอนสิเป็นสรุปหวยให้เด้อจ้ะ ต่อจากคลิปนี้สาวดอนสิเฮ็ดให้เป็นคลิปสรุปหวยเนาะจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็หวยออกแล้วเนาะ ไอ้บ่แน่สาวดอนอาจสิลงให้อีกอันตอนเช้าอยู่เนาะจ้ะถ้าถ้ามีตัวเด็ดๆไอ้เข้ามาอีกตอนเช้าสาวดอนสิลงให้อยู่เด้อจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สาวดอนเนาะจ้ะ ไอ้ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะในการไอ้ ทำคลิปต่อไปเนาะเอาจากสาวดอนก็เว้าหลายแล้วเนาะจ้ะสำหรับไอ้ตัวเลขแนวทางกันคลิปนี้เนาะจ้ะก็อย่าลืมเนาะจ้ะคลิปนี้ไอ้ของไอ้ เดี๋ยวสาวดอนสิขึ้นภาพไอ้ที่ปู่เพิ่นเอามาให้อยู่เด้อจ้ะ ไอ้ ของสารสารกุมารไอ้ไข่เนาะจ้ะ สารกุมารไอ้ไข่ ไอ้ปู่เพิ่นจุดได้หกเจ็ดสามเด้อจ้ะหกเจ็ดสามเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางปู่เพิ่นจุดเด้อจ้ะปู่เพิ่นก็จะตัดให้อยู่ที่เจ็ดสามหกสามหกเจ็ดเด้อจ้ะ เจ็ดสามหกสามหกเจ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีสารปู่ วิชัยเนาะจ้ะสารปู่วิชัยปู่เพิ่นจุดได้ เจ็ดสี่สามเนาะจ้ะเจ็ดสี่สาม แล้วก็ไอ้ปู่เพิ่นก็สิตัดอยู่ที่ ไอ้เจ็ดสี่เจ็ดสามสี่สามเด้อจ้ะ คันนั่นก็กลับไว้นำเนาะจ้ะเพื่อพลาดเนาะกลับไว้นำถ้าเฮาบ่กลับมันก็สิ ไอ้ ก็เจ้าห้องหยังล่ะอันมันมันหันใจบ่อิ่มแม่จ้ะถ้าเฮาถ้าเฮาซื้อเลขบ่กลับเนาะมัน มันคิดหลายนะแม่จ้ะมันต้องกลับไว้เนาะจ้ะเอาจ้ะสุดท้ายก็สาวดอนพารวยก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามันๆเนาะจ้ะไอ้ กับตัวเลขแนวทางของปู่พิมายโคราชเนาะจ้ะ จ้ะมันๆจ้า